ขอบคุณยิปซีกับเมนูสุขภาพดีแสนอร่อยค่ะ
ขอบคุณยิปซีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับสองหนุ่มหล่อเราต้องเรียกคุณว่าสองหนุ่มหล่อด้วย
ไป แล้วแต่ครับผม
นะคะกับคุณ ANANDA แล้วก็คุณ SUNNY ค่ะ
ใจร้ายอ่ะ
ทั้งสองท่านชอบเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าคอนเซปต์ในการเที่ยวต่างกันคือ เริ่มจากคุณ SUNNY ก่อน
ครับ
คติคือเที่ยวฟรีไปได้หมด
ใช่ครับผม
ยังไงคะ
เที่ยวอิสระ
ครับใครจะจ้างงานให้ไปต่างประเทศฟรีผมเอาชัวร์
คือถ้าไม่ต้องมีค่าตัวก็ได้
จริงๆได้ได้ได้เอาชัวร์แต่แต่มีก็ดีนะ
แต่แต่ไปเที่ยว
มีก็ดีนะ
<laughs> นี่เขาชอบเขาชอบจีนมากรัก
ไปถึงไหนไปถึงไหน
ใช่ใช่ใช่ชอบ
รักจีนมาก
จริงเหรอ
ชอบไปเคยไปเมืองจีนก็ทิเบตไงไปเมืองจีน
อืม
เอาก็ที่เอาที่เบ็ดที่นี่
ชอบมาก ใช่ รักคนจีนชอบก่อน
รักรักมาก
จริง
ส่วนทีมของพี่ ANANDA นะคะ เป็นแบบชอบไปเที่ยวคนเดียว
ๆอ่ะอ่ะอ่ะ
แบบโซโล่
ครับผม
ครับ
แอบรู้มาว่าที่ชอบไปคนเดียวเนี่ยเพราะว่าเคยพาสาวไปด้วยครั้งหนึ่ง
เคยไปแบบเนปาลมาแล้วก็
ต้อง
อืม
อ๋อเดินขึ้นเขาใช่ไหม
เอ่อ เดินเดินเขาใช่
อ๋อ
วันแรกเนี่ยผมไม่รู้ไงว่าแบบ
มันไกล
จริงๆอ่ะมันต้องเดินสองวันไง
อ่ะอ่ะ
ดูในแผนที่แบบเฮ้ยมันแค่นี้เองมัน
วันเดียวก็ได้แหละ
เออนิดเดียว
มันแค่เนี้ยเออแค่เนี้ย
อ่า
นิดเดียวไม่นาน
เฮ้ยเราเดินอย่างนี้
วันเดียวก็พอ
คือ
ของจริงนู่น
คือเดิน เดินประมาณสิบกว่าชั่วโมงอ่ะคนที่นั่นมันก็ชอบแบบ
ครับครับ
อ๋อโค้งหน้านี้เอง
ถึงแล้ว
เราไปถึงโค้งหน้านั้นมันก็ไปอีกสิบโค้ง
ใช่
จริงเหรอ
เออใช่ใช่
เหมือนสิบกิโลเมตรอย่างเงี้ยเออประมาณ
เออเออ
กิโลเมตร
นั้น
แล้ว
เมตรเมตร
ไม่รอนะใช่ใช่ใช่
ไม่แมว
แล้วสุดท้ายนี่คือแบบ
ครับ
ร้องไห้แบบสุดเลยสุดแบบยอมแพ้
จริง
ฉัน
อืม
เหรอ
นอนกลางเขาก็ได้
อ๋อเหรอ
<laughs> เราก็รู้สึกแย่มากต้องแบบเอาเขาแบกกระเป๋าเขาแบกเขาไปด้วยอะไรเงี้ยพอขึ้นไปถึงตรงนั้นป่วยอีก
อืมใช่ เนาะ
โอ้ย
มันก็เลยเจือนเนาะ
ใช่
คือแบบเราแบบ
ตอนนี้เขายังอยู่ที่นั่นเลยนะ
เอ้ยเขากลับมาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ได้กลับมานี่กลับมาคนเดียวกลับมาคนเดียว
กลับมามันก็เลยเหมือนกับเป็นบทเรียนนิดนึงว่าวันหลังไปคนเดียวดีกว่าอย่างนี้ป่ะคะ
คือไปคนเดียวมันก็สบายใจอะฮะแต่บางทีมันมันก็อยากจะแบ่งประสบการณ์พวกนี้กับกับคนอื่นด้วยแต่คือ
อืม
อืม
บางทีเราอาจจะ ต้องไปก่อนมั้ง
อืม
ไปแบบไป
อืม
ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อน
อ๋อไปลองดู
survey
ไป survey
ก่อน
ก่อน
ก่อนว่า
ต้องไป
ไม่ใช่
work
survey
แบบ
ไหม
ก่อน
มีสิบแปดโค้งอะไรก็เดี๋ยวไม่ไหวอีก
ไหวไหม ใช่
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พูดถึงหนังปัจจุบันก่อนดีกว่า หนังปัจจุบันที่ไปถ่ายมาคือหนังเรื่องซัมบาร่าใช่ไหมคะชัมบาร่าถูก
ครับ ชัมบาร่า ใช่
ชา
ต้องที่สุด
ครับผม
มาลาด
เป็นยังไงบ้างได้ค่ะว่าการถ่ายทำโหด โหดมากและใช้เวลานานมาก
ก็อยู่ที่ทิเบตเป็นเดือนนะครับผม
ฮะ
ก็ก็กลับ
ใช่
ก็ดีนะ
มากลับมาก็เป็นคู่รักกันนะ
ไม่เอาจริงๆสิ
ตอนนี้ ลงจากเครื่องแล้วเดินทางกว่าจะไปถึง location กี่ชั่วโมงอะคะ
โหนานมากครับ นานมากนานมากสิบกว่าชั่วโมงนั่งนั่งรถกันไปแบบนั่งนั่งจนเบื่อนั่งอยากจะอ้วกใส่หน้ากันละกันจริงๆแบบว่าเบื่อมาก
ไม่แต่เราเรากอดกันทั้งทางเลยมันโอ
ใช่ใช่
แต่กองกอดกับอากาศหนาวเย็น
เคไง
ใช่มันหนาวมันหนาวก็เลยต้องกอดกัน
จากการเดินทางที่หันหรือโหดใช้เวลาเต็มๆหนึ่งเดือนอยู่ด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ
ทำให้พี่ ANANDA เห็นว่าพี่ SUNNY เป็นคุณหนูมากคือคือยังไงคะพี่
ใช่
ANANDA
มันไม่ได้คุณหนูหรอกแต่มันแค่หน้าหมันไส้
อืม
มันนั่งแบบหน้าสีหน้ามันออกหมดเลยมันไม่เก็บอารมณ์อ่ะมันก็นั่งแบบ
หนูว่าคุณหนูดีกว่า ไม่สนุกเหรอ
หนาวหนาวอ่ะกูหนาวโอเคป่ะ
หนาวหนาวจริงๆก็มาหนาวอะอะไรแบบเนี้ย
เออเออเออ
แล้วเรียกลงก็ไม่ไปไปบ้าง
ถ่ายดิถ่ายแล้วถ่ายแล้วลงไง
เออจะชอบเป็นรายการเนี้ยถ่ายยังถ่าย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 
ใช่ ถ่ายแล้วลง ถ่ายยัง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 
วันหลังพาไปเนปาลด้วยสิ
เหอะ
พาไปเนปาลด้วย
ผมเป็นลมเป็นลมแต่กิโลเมตรแรกแล้วฮะ
ปีนเขาอ่ะ
เออ
เราเราพี่ SUNNY พี่ ANANDA เป็นไงบ้าง
โอ้แบบ Tourist มากอะ hyper มากอะเจอแบบพี่ถึงนะ
อันนี้ยัง hyper เลยตอนเนี้ย
โผล่ขึ้นไปหลับอยู่อย่างนี้นะหลับอยู่พอถึงที่หาถึงนะมันได้กลิ่นมันได้กลิ่นว่ากลิ่นธรรมชาติกลิ่นอะไรเปิดรถวิ่งไปคนแรก
อ่ะ
ไปไปคน
เลย
เหมือนได้กิน
แรกเหรอ
จริงๆกำ
อ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
กำทิชชู่ไปด้วยไปอึก่อนรอบนึงแล้วค่อยแล้วค่อยเดินดูจริงๆอันนี้ของจริง
เฮ้ยแต่มันแต่มันเป็นการเป็นการอุจจาระที่
มีรูทีนอ่ะ
work ที่สุดเลยนะ
ใช่
มันเป็นยังไงอะคุณ
เออ
คือวิวมันแบบ
ธรรมช
โอ้โ
ภูเขาเห็น
าติ
ห
ไกลมากเห็นไหมภูเขา
สุดยอดอ่ะ
มาถึงเรื่องอาหารการกินกันบ้าง พี่ ANANDA บูสุดๆค่ะ ชาวทิเบตให้กินอะไรกินหมดเลย
โอ้อันอันที่
เรา
work มากคือนี่เขาเอา ขาจามรีอ่ะ
ฮะ
ดิบๆเนี่ยไปฝัง
ขา
ค่ะอ๋อใช่เขามีวิธีกินแบบนั้น
เออ
ฝังในหิมะแล้วก็เอามาแลกกินแบบ
สดสด
ดิบๆเลย
ซาชิมิจามารีอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้
ใช่
เงี้ยค่ะ
ยใช่ใช่
ใช่
อร่อย
แต่
แล้วเรา
ปะคะ
อร่อยมาก
จริงเหรอเราจิ้มกินกับอะไรอะคะ
ก็ไอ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 ทีมงานเรามัน
สไตล์คนไทยสไตล์คนไทย
ก็คน สไตล์คนไทยนะคือ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
น้ำจิ้มแจ่วเลยจิ้มแจ่วเลย
เออ
ทำเองเลย
ทำเองเลย
คือแทนที่จะกินอย่างที่เขากินกันเนี่ยไม่คนไทยต้องปรุงทุก
เออ
จิ้มด้วย
อย่าง
ใช่
ที่แต่เพราะว่า
หน้า หน้าหมันไส้มากคนไทยตอนเดินทางเนี่ยแบบ
คุณ
เออ
เพราะว่าไอ้ที่หมั่นไส้ที่สุดไอ้เนี่ย
ไม่ไม่ฉันตอนนั้นฉันป่วยฉันป่วย
แกกินได้หรือเปล่า ตอนนั้นมันมีข่าวมาถึงเมืองไทยว่า SUNNY ป่วยหนักมาก
อืม
ติดเชื้ออะไรไม่รู้แล้วกินไม่รู้รส
ใช่ใช่มันทำลายเส้นประสาทไปสองเส้นนะฮะ
อืม
เส้นหนึ่งทำให้แบบประสาทเราลดเสียอีกเส้นหนึ่งคือแบบทำให้การทรงตัวไม่ดีอะไรเงี้ย
อื
แล้วตอนนี้
ใช่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ม
นอกจากจะทรงตัวไม่ได้แล้วก็รับรสไม่ได้แล้วยังมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ผมเป็นคนที่ต้อง
ใช่ค่ะ
อึตลอดเวลาอะไรเงี้ยต้องใช้การสะกดจิตตัวเอง
อ่า
บอกตัวตัวเองยังไงตอนนั้นอะ
ใช่บอกตัวเองว่าไม่อึนะไม่อึนะไม่อึนะ
อย่าอืดนะ SUNNY เรียกชื่อตัวเองปะ
ก็จะ ใช่ใช่เรียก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 
ชื่อจริงชื่อจริง
SUNNY อย่าอืดนะ
นาย SUNNY ไม่อึนะนาย
ชื่อจริง
SUNNY ไม่อึนะ
ทนหน่อยให้เวลาให้ขีดจำกัดมันไหมมะ
ใช่ใช่
ไอ้ SUNNY ไม่ปวด
ใช่ก็ทนได้ประมาณหกเจ็ดวันอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ใช่
ทำไมต้อง
ไม่ไม่ถ่ายเลย
ไม่อึเลยครับแต่ว่าพอเราถ่ายออกมาทียาวขนาดเนี้ย ลงมาในโถดังแคร่ง
เกลียด
เอาเป็นว่าทำได้ดี
ทำได้ดีครับทำได้ดีครับ
กันไม่ได้ถึงหกเจ็ดวัน
พี่ขาจามารี
ใช่ แต่ยังไม่ได้แค่เรื่องการขับถ่ายเท่านั้นการป่วยไม่สบายก็ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ต้องสะกดจิต
เขาไม่ธรรมดาทั้งคู่คุณ
ครับ
ANANDA ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยกินได้ตั้งแต่เนื้อจามรียันใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช่ใช่ใช่ไม่เยอะ
นอกจากนั้นยังมีเวลาไปศึกษาวัฒนธรรมชาวบ้านด้วย
ครับ
แล้วก็ไปเจอของสิ่งหนึ่งซึ่งวันนี้เอามาโชว์ด้วย
ได้ได้อ่ะมันเป็นเป็นชุดของชาวทิเบตนะฮะ
แรน
ครับ
ลองดูหนักมาก
หนักมาก
หนักเออหนัก
แสดงว่าเขาหนาวมาก
คือจริงๆอะตอนอยู่ทิเบตเขาจะชอบใส่กันแบบ
เนี่ยมันจะเป็นยาวๆเลยนะแขนยาว
เนี่ยมันจะอย่างเงี้ย
โอ้เจ๋ง
ๆอืม
เฮ้ยอ๋อที่
แล้วเขาจะแบบพันรอบตัวอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างนี้ไงหนัง
อ๋อ
แล้วก็นอนในโรงพยาบาลบ้า
จีน
ใช่หลังคา
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แดงอย่างเดียว
ไม่เลยโรคจิตนะเขาแบบชอบ ทำทุกอย่างมือเดียวอย่างเงี้ย
จริงเห
อืม
พันเนี่ยจะอีกข้าง
รอ
ใช่
หนึ่งออกมาอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วตรงนี้เราทำไงอะคะไม่หนาว
ก็คือ ก็นั่นน่ะสิ <laughs> แต่มันก็ต้องมีมือไว้ด้วย
มันต้องคุมขึ้นมาอีกมันต้อง
SUNNY ได้ซื้อกลับมาบ้างไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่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 แพงแพงอันนี้แพงนะ
อ๋อเหรอ
พี่อนันดาซื้อกลับมา
แพง
ดูแพง
เพื่อ
แพง
อ่ะ
เป็นแบบของที่ระลึกเนี่ยเหรอ
ใช่ฮะอันนี้คือซื้อแบบเบาสุดแล้วนะจริงๆมันมันหนากว่านี้เยอะเลยอะ
ครับ อืม
ยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่
แสดงว่าที่นั่นหนาวจริงๆ
หนาวมากครับลบ
เชิญนั่งค่ะ
อ่ะนั่งค่ะ
ลบสิบกว่าอะไรอย่างนี้เลยฮะ
เชิญนั่งเชิญนั่ง
อ๋อแต่ว่าทั้งคู่ที่ได้ข่าวว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทมากๆอยู่แล้วทุกคนรู้ดีแต่ว่ามีฉากหนึ่งที่พี่ SUNNY ทำไม่ได้จริงๆทำไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ากองเกือบล่ม
ทำไมอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ ANANDA
ฮะ
เมาดีกว่า
คือแบบเรื่องเรื่องเรื่องผู้หญิงนี่คือมัน คือมันปากไวมากนะแต่พอผู้หญิงมานี่แบบ
ติ๋ม
อ้าว
เฮ้ยอย่าสิแบบ เขินตัวบิดตัวงอแบบ
<laughs> ต้องเป็นตัวงอนด้วยนะ
<laughs> คือแบบแล้วมันต้องมีฉาก love scene ในหนังอะ
ครับ
โห คือกว่ากว่ากว่าจะแบบเล่นได้นี่คือแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
ได้สบาย
ก็เหมือนกล่อมตัวเองอะ SUNNY
ใช่สะกดจิตสะกดจิต
เราทำได้
จิตตัวเองนี่
จริงๆเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้วไงแต่เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแค่นั้นเอง
แล้วมันผ่านพ้นไปได้ยังไงซีนนั้นกว่าจะได้
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่กล้าไปดู
อืม
ตอนแรกว่าจะไปดูเพื่อกดดันไงจะไปแบบยืนแบบอ่ะเอาดิจูบดิจูบดิ
อ่า
มันก็เลยขวยเขินใช่ปะล่ะ
<laughs> มันเออมันการเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจขึ้นมาเราจะซวย
ก็เป็นปมของผมนะเรื่องนี้คือ
อืม
ปกติผมต้องแก้ผ้า
ใช่
ผมต้อง
คุณต้องมีซีนนี้ล่ะ
ปั้มนางเอกอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ใช่ต้องเป็นแบบนี้ถนัด
ไม่มีเลยเรื่องนี้เซ็ง
เฟลมากเฟล
แต่เขา
อยู่
มาก
มี
อยู่อยู่กับคนนี้หมด
ครับ
นี่เพิ่งเพิ่งผ่านไปเบรกเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกนะน้องเตอร์
ใช่เดี๋ยวมันมีกล่องความลับของทั้งสองคนนี้อยู่นะคะ
เดี๋ยวซื้อแอร์มาติดก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
เตรียมกรีดได้เลย แต่ว่าพี่แพรเขาบอกว่าเขาจะพาสาวๆเนี่ยไปเที่ยวซอย
ใส่อะไร
ซอยที่ไปแล้วกลับมาแล้วแบบหุ่นดีสุดๆ